ภาษา ภาษาญี่ปุ่นใช่เหรอนั่นน่ะ ญี่ปุ่นหรือเกาหลีอะ ใครหนูใหม่เหรอ เดี๋ยวดูโปรไฟล์ดิ เซมายัง เซมายัง อ๋อไม่ใช่หนูใหม่ ขอบคุณจ้าที่แวะทักทายป้าต๋อย ขอบคุณนะจ้าเซมายัง น่าจะเพื่อนป้าต๋อยแหละใช่ไหม ที่อยู่ห้องบอสยุ้ย อ๋อ อ๋อ บอสยุ้ยไทเกอร์มิวสิกใช่ไหม โอ้ป้าต๋อยนานแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้เจอเลย ไม่ได้เข้าไปด้วย นี่ก็เพิ่งจะไลฟ์นี่แหละ อ๋อเซ มายัง ป้าต๋อยไม่ได้เข้าไปเลย ไม่ค่อยได้ทำคลิป ไม่ค่อยได้ทำอะไรทั้งนั้น แต่ตอนนี้นึกอยากจะไลฟ์ขึ้นบ้าง ก็เลยมาขึ้นอยู่ เป็นยังไงสบายดีกันเนาะ บอสยุ้ยสบายดีกันไหมบอสยุ้ย บอสยุ้ยคนสวย <laughs> ห่างหายเพื่อนๆหมดเลย อ๋อ ป้าต๋อยจะทำไข่ลูกเขย ไม่ใช่ทำไข่พะโล้ ทำไข่ลูกเขย สบายดีทุกคน <laughs> ดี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  ไม่เหมือนป้าต๋อย ป้าต๋อยไม่ค่อยสบาย เครียด <laughs> ป้าต๋อยเครียด เครียดเอาตอนแก่ เออ กินเป็นหรือเปล่าไข่ลูกเขย ป้าต๋อยทำแกงใส่ถุงขาย ทำไข่ลูกเขยก็ต้มไข่ไว้ ค่อยปรุงพรุ่งนี้ แล้วก็มานั่งไลฟ์เรื่อยๆ <laughs> อย่าเครียดนะ <laughs> อ๋อทำเป็นใช่ไหม ทำง่ายอะเนาะ ไข่ลูกเขย ขอบคุณที่แวะมาคุยกับป้าต๋อยนะ เดี๋ยวต้องไปหาบอสยุ้ยทีแล้วนะ <laughs> ป้าต๋อยนี่ไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนเลย ตอนนี้เพื่อนหายหมด พอขึ้นทีไม่มีเพื่อนเลย ส่วนมาสิไม่ต้มค่ะ ใช้เป็นไข่ดาว อ๋อ ถ้าเป็นไข่ดาวแล้วก็ทำน้ำราดใช่ไหม ทำน้ำเปรี้ยวๆหวานๆราด อืม มันก็อร่อยเนาะ แต่พอทำเป็นไข่ดาวแล้วมันลูกใหญ่ด้วยนะ อืม เดี๋ยวบางทีจะลองทำดู ทำเป็นไข่ดาว แล้วก็ ทำน้ำราดแบบไข่ลูกเขย ถุงหนึ่งก็สัก เอ่อ สองลูกพอ <laughs> สามสิบห้าบาท แพงไหม <laughs> ทอดเป็นไข่ดาวแล้วมันมองลูกใหญ่อะนะ มันมองลูกใหญ่กว่าไข่ต้ม ป้าต๋อยเสียอารมณ์มากเลย ปอกแล้วมันติดเปลือก มันเป็นไข่ใหม่ นั่งบ่นอยู่พักนึงแล้ว ปอกเป็นผิวโลกพระจันทร์หมดเลยไข่ ไม่สวยเลยอ่ะ หาย หน้าเอื้อมเลยแบบนี้ ปอกยาก สิบสี่นาทีแล้ว เดี๋ยวป้าต๋อยก็สิบห้านาทีป้าต๋อยก็ลง ขอบคุณนะจ๊ะ เซ เซมายัง <laughs> ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจป้าต๋อยเด้อ ไม่มีลมบนเลยวันนี้ ไม่มีลมบน เมื่อวาน เมื่อวานก็ไม่มี เมื่อวันก่อนนู้นยังมีมั่ง ช่างแหละ ไม่มีก็ ไม่รู้จะเอามาจากไหนเนาะ คันไม่มี <laughs> เดี๋ยวพอเบื่อเบื่อก็ไม่ขึ้นอีก ป้าต๋อยเป็นคนเบื่อง่ายอยู่ ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาให้กำลังใจป้าต๋อยที่ห้า